สวัสดีครับวันนี้อู่เราออกมานอกสถานที่กันหน่อยครับ วันนี้พามาซื้อรถบรรทุกอีซูซุ6ล้อนะครับหัวปิ๊บ110แรงนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันดูนะครับ ว่าสภาพรถเป็นยังไงนะครับ เพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ นะครับ NKR 110แรง หัวปิ๊บนะครับ ห้างแท้ปี37นะครับรถคันนี้ ห้างแท้ปี37กระบะเป็นพื้นไม้นะครับ โอ้โห ยางฝั่งซ้ายไม่ดีเลยนะครับ วิ่งถึงอำนาจไหม คัสซีพอได้ครับ คัสซีพอได้ครับ โอ้ หัวล็อก หัวบางนะครับ ลอกสีออกก็สวยแล้วหัวบาง เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ภายในสวยเบาะไม่ขาดนะครับ แผ่นเพจเนี่ยหัวยังมีตาลองมืออ่ะบ่ หัวไม่น่าเกลียดนะ ภาษี30 มิถุนา 65หัวบาง เอ้า เดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับเดี๋ยวดูเครื่อง หัวหนักวะพ่อ คันนี้กว้าง1.90 เมตรยาว4 เมตร 30นะครับคันนี้ เครื่อง110แรง ไปปะ ครีมใส่ครีม เดี๋ยวดูพวงมาลัยกันร่อน พวงมาลัยแน่นนะครับ มีครีมบ่ครับ เปิดฝาให้เบิ่งนะครับ ฝา
ฝาน้ำมันเครื่อง
ครับผม ฝาน้ำมันเครื่องครับ
โอ้
แน่นมากครับ เอามาดันให้เบิ่งนะครับ น้ำบ่มีอีก เลขขับขี่ NKR 58 L5 นะครับ เป็นหัวปิ๊บที่บางนะครับ บาง เดี๋ยวมาคุยในเรื่องของราคากันดูนะครับ ถ้าได้ก็เดี๋ยวกลับอำนาจเจริญเลยนะครับ เดี๋ยวไปปั้นต่อที่อู่เรานะครับ ครับผม โอเคครับผม เรากลับบ้านนะครับคันนี้ สำหรับ NKR 110 แรงนะครับ 110 แรงหัวปิ๊บนะครับ ปี 37 ห้างแท้ปี 37 นะครับ ได้ราคาก็เลยเอากลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยว พอถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผม รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่ารถเป็นยังไงนะครับ อันนี้รถก็วิ่งอยู่ 80 นะครับ 70 80 ประมาณนี้นะครับ รถนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ